สวัสดีค่ะ เรามานวดบรรเทาอาการปวดศีรษะปวดไมเกรนกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อาการปวดไมเกรนก็จะเป็นอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะเพื่อน หากเราปวดข้างซ้ายนะคะ เราก็มาเน้นข้างซ้ายแบบนี้นะคะ เริ่มไล่ที่เส้นสะบักเลยก็ได้นะคะ ไล่เส้นสะบักขึ้นมา โดยใช้บาล์มหรือน้ำมันนะคะ ที่ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ นวดไล่เส้นนะคะ ขึ้นมาที่ บ่านะคะ ชิดกระดูกคอแบบนี้นะคะ นวดไปสักเจ็ดรอบสิบรอบเลยนะคะเพื่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าเส้นตรงนี้นะคะ แข็งตึงมากเลยนะคะเนี่ย มีความเกร็งตัวนะคะ เราก็คลายนะคะ นวดคลายเส้น ด้าน ด้านนี้ไม่ต้องนวดแรงนะคะเพื่อน มันจะมีต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็นวดเบาๆนะคะ ผ่อนคลายนะคะช่วงนี้ แล้วก็ มาไล่ ฐานกะโหลกนะคะ รอบๆฐานกะโหลกนะคะ หากเราเป็นข้างซ้าย เราก็คลึงนะคะ ใช้มือคลึงเป็นวงกลมนะคะ เป็นก้นหอยเนาะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ นิ้วโป้ง อันนี้เราดูชี้ตำแหน่งให้ดูนะคะ ค่ะ พอพอเราเป็นข้าง เราปวดข้างซ้ายใช่ไหม เราก็ คลึงมา รอบๆฐานกะโหลก มาถึงตรงกลางนะคะ จุดกำด้นนะคะ มาแค่ตรงกลางนะคะเพื่อน อย่างเคสนี้เขาปวดข้างซ้ายนะคะ เราก็ นวดข้างซ้ายอย่างเดียวนะคะเพื่อน ค่ะ หลังจากเราคลึงฐานกะโหลกแล้วใช่ไหม เราก็ มานวดเส้นชิดกระดูกคอนะคะ ข้างซ้าย ค่ะ ไล่ไปเลย ห้ารอบ สิบรอบนะคะเพื่อน จะผ่อนคลายมากๆนะคะ จะบรรเทาอาการปวดไมเกรนได้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนรู้สึกโล่งสบาย นะ เราจัดการอาการปวดเหล่านี้ได้นะ ภายใน สิบ นาทีนะคะ หรือเราจะนวดด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู ทีหลังนะคะ อันนี้เรานวดให้ลูกค้านะคะเพื่อน ค่ะ แล้วเราก็ มานวดคลึงขมับนะคะ คลึงขมับแล้วก็ดันนิดนึง ใช้น้ำหนักนิ้วโป้งนะคะ ดันท้ายทอย ขึ้นไปนะคะ ค่ะ จะช่วยผ่อนคลายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นวดศีรษะมากๆนะคะเพื่อน ค่ะ นวดศีรษะแล้วก็นวดโหนกแก้มนะคะ ตรงที่เราเคี้ยวนะคะ ตรงกรามนะคะ นวดลูดขึ้นนะคะเพื่อน ค่ะ เราก็จะรู้สึกถึงว่ามันจะมี ความเกร็งนะคะของกล้ามเนื้อ ส่วนหน้าด้วยนะคะเพื่อน ค่ะก็นวดลูบขึ้นนะคะ แล้วก็คลาย กล้ามเนื้อนะคะ กดคอของผู้ถูกนวดลงนะคะแล้วก็เงยขึ้นนะคะ ใช้มือประคองไว้แบบนี้เนาะ ค่ะแล้วก็ ทุกท่านะคะ เราก็มาย้ำนวดย้ำใหม่นะคะเพื่อน ค่ะสักทำสัก สองสาม รอบนะคะเพื่อน ค่ะแล้วก็มาไล่ ตรงช่วงหัวคิ้วนะคะเพื่อน รูป รูปก็ได้หรือใช้ น้ำหนักจากนิ้วโป้งนะคะวนนะคะ วนเป็นก้นหอยนะคะเพื่อน ค่ะแล้วก็ รีดนะคะรีดใต้ตา รีดหัวคิ้วไปถึงหางคิ้วนะคะผ่อนคลายได้หมดเลยนะคะเพื่อน ค่ะหลังจากนั้นเพื่อนๆเพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะค่อยๆทำ ทำเองก็ได้นะคะหรือจะให้ เพื่อนๆทำให้ลูกหลานที่บ้านนะคะทำให้นะคะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ หลังจากเรานวดเสร็จทุกท่าแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาคลายกล้ามเนื้อคอนะคะ ยืดเส้นคอกันนะคะเพื่อน โดยการที่เรา จับหัวของผู้ถูกนวดนะคะ ก้มลงให้สุดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เงยขึ้นแบบนี้นะคะ ทำสองรอบสามรอบนะคะเพื่อน ค่ะแต่ถ้าเรารู้สึกเวียนหัวก็ให้หยุดนะคะไม่ต้องทำนะคะ ค่ะแล้วก็ มาคลายเส้นบ่านะคะความตึงของ บ่าคอเส้นคอนะคะเพื่อนเนี่ย ค่ะ ให้ ไพ่แขนไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ช่วยดึงศีรษะของผู้ถูกนวดมาแบบนี้นะคะจะตึงมากๆเลยค่ะช่วยยืดเส้นคอนะคะ ทำสลับทีละข้างนะคะเพื่อน ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ